สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี list หนังเกี่ยวกับโลกการพนันที่แบบเอ่อคัดมาแล้วว่าเด็ดจริง ๆ ค่ะ เราจะมาดูกันว่าทำไมหนังพวกนี้มันถึงดึงดูดใจ และมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโลกของการเดิมพันที่เสี่ยงเสี่ยงๆบ้าง โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม คือเราจะไม่ได้มองแค่ความตื่นเต้น แพ้ชนะหรือความหรูหราผิวเผินนะครับ แต่จะลองดูให้ลึกไปถึงเรื่อง อืม ทักษะ จิตวิทยา ความเสี่ยง แล้วก็ระบบเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนใหญ่ ๆ หรือแบบวงพนันลับ ๆ เลย
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มกันที่อันดับ ห้า ใน list นะคะ ยี่สิบเอ็ด หรือเกมเดิมพันอัจฉริยะ เรื่องนี้ที่เด่นๆเลยก็คือการใช้สมองแบบว่าการนับไพ่แบล็คแจ็คนี่แหละค่ะ
อ่า ใช่ครับ เทคนิคจำไพ่เพื่อประเมินโอกาส
ใช่ค่ะทำให้เรื่องดูเท่ดูฉลาดที่กลุ่มนักศึกษา เอ็ม ไอ ที ไปท้าทายคาสิโน
ครับ ยี่สิบเอ็ด นี้เหมือนเป็นประตูบานแรกที่ B เลยนะสำหรับคนที่อยากดูหนังแนวนี้ มันเอาความฉลาดมาผสมกับความบันเทิงทำให้เห็นว่า เออ การพนันในหนังมันมีอะไรมากกว่าแค่ดวงนะ มันสะท้อนความฝันลึกๆของคนดูด้วยอะที่อยากจะแบบเอาชนะระบบใหญ่ ๆ ด้วยสมองตัวเอง
จริงค่ะ ต่อมาอันดับ สี่ Molly's Game หรือเกมเดิมพันโลก เรื่องนี้จะต่างไปหน่อยนะคะ เพราะเล่าจากมุมของคนจัดเกมโป๊กเกอร์ คือมอลลี่บลูมไม่ใช่ผู้เล่น
อ๋อครับ
บทพูดนี่คมมาก แล้วตัวละครมอลลี่ที่เป็นผู้หญิง ก็เด่นมากในวงการที่ดูมีแต่ผู้ชาย
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ ของเรื่องนี้ก็คือ มันชี้ให้เห็นว่าอำนาจจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ไพ่ในมือ แต่อยู่ที่คนคุมเกมทั้งหมด มอลลี่ใช้ข้อมูล ใช้ connection สร้างอำนาจขึ้นมา
อ๋อ
ทำให้ Molly's Game เนี่ย เออ หลายคนมองเป็นหนังพนันที่ฉลาดที่สุดเรื่องหนึ่งเลย เน้นกลยุทธ์ เกมสอนเกม
แต่มันก็น่าคิดนะคะ พอตัวละครเป็นผู้หญิงในวงการนั้น มันส่งผลต่ออำนาจที่ว่านี้ยังไงบ้างคะ
เป็นประเด็นที่ดีครับ หนังก็แสดงให้เห็นนะว่า เธอต้องใช้ความฉลาด ความนิ่ง สู้กับผู้เล่นชายที่อีโก้สูงๆทั้งนั้น มันก็เลยเพิ่มความซับซ้อนให้การต่อสู้แย่งชิงอำนาจนั้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ
ค่ะ มาถึงอันดับ สาม Rounders หรือเซียนพนันเหนือเซียน เรื่องนี้เป็นหนังคลาสสิกในดวงใจของคอโป๊กเกอร์เลยนะคะ พาเราดำดิ่งสู่โลกใต้ดินที่แบบ real มาก เน้นจิตวิทยาการอ่านคน
ใช่ครับครับ
คำคมเด็ดๆก็คือ คุณไม่ได้เล่นไพ่แต่เล่นกับคนที่อยู่ตรงข้าม
ถูกต้องเลยครับ Rounders นี่ขุดลึกถึงแก่นถึงปรัชญาของนักโป๊กเกอร์เลยก็ว่าได้ มันย้ำว่านี่ไม่ใช่เกมของโชคอย่างเดียว แต่มันคือเการต่อสู้ทางใจ การเข้าใจคน การคุมตัวเองให้นิ่ง เหมือนเป็นการเดินทางค้นหาตัวเองผ่านเกมไพ่เลยครับ
จากโลกใต้ดินมาสู่ความมันระดับโลกกับอันดับ สอง Casino Royale ภาคเปิดตัวเจมส์บอนด์ของ Daniel Craig ที่ใช้โป๊กเกอร์ Texas Hold'em เป็นฉากไคลแม็กซ์เลย
ครับผมฉากนั้นลุ้นมาก
ใช่ค่ะ เป็นการสู้กันเดิมพันสูงระหว่างบอนด์กับเลชีฟตัวร้าย
ถ้าเรามองภาพรวมนะครับ Casino Royale เนี่ยเจ๋งตรงที่มันยกระดับเกมพนัน ให้กลายเป็นการต่อสู้ทางจิตวิทยาที่เข้มข้น บางทีเข้มข้นกว่าฉากแอคชั่นอีกนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าความตึงเครียด การชิงไหวชิงพริบบนโต๊ะโป๊กเกอร์เนี่ยมันขับเคลื่อนเรื่องราว แล้วก็พัฒนาตัวละครได้อย่างดีมากๆเลย
และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาคือคาสิโนหนังปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ของมาร์ติน สกอร์เซซี เรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังพนันธรรมดา แต่เป็นเหมือนมหากาพย์อาณาจักรคาสิโนเวกัสยุคมาเฟียเลย
โอ้โห เรื่องนี้ต้องยกให้เลยครับ
แสดงโดยโรเบิร์ต เดนิโรกับโจเพสซี่ มันเผยให้เห็นทุกด้านเลยทั้งรุ่งเรือง เสื่อม อำนาจ ความโลภ ความรุนแรง กลโกงต่างๆ
ใช่ครับ นี่คือ masterpiece เลย มันถ่ายทอดระบบนิเวศของคาสิโนที่มาเฟียคุมได้แบบ ถึงแก่นที่สุด มันเปิดให้เห็นหมดเลย กลไกทำเงิน การควบคุม แล้วก็ความเปราะบางของอาณาจักรนี้ ก่อนจะไปสู่บทสรุปที่แบบ เย็นชามากๆว่า ไม่ว่าใครจะเก่งมาจากไหน สุดท้าย เจ้ามือชนะเสมอ The house always wins.
ซับซ้อนกว่าแค่เรื่องดวงเรื่องเงินเยอะเลย มีทั้งจิตวิทยากลยุทธ์ ความเสี่ยง
อืม ครับ
และบางทีเดิมพันก็สูงถึงชีวิตเลยด้วย
ใช่ครับ และนอกเหนือจากเรื่องแพ้ชนะที่เราเห็นบนจอนะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรื่องราวพวกนี้มันยังคงแบบ ดึงดูดใจเราอยู่เรื่อยๆ บางทีเอ่อมันอาจจะสะท้อนความหลงใหลในความเสี่ยงของเราเอง โอกาสที่ไม่แน่นอน หรือความอยากลึกๆ ที่จะท้าทายโชค เอาชนะระบบ ซึ่งก็น่าคิดนะครับว่า ธรรมชาติส่วนนี้มันอาจจะมีอยู่ในตัวเราทุกคนก็ได้ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อดีครับ